เฮ้ย มาแล้วเหรอลูกไอ้ใบ
ยืนเบ้ออยู่ทำไมรีบเข้ามาสิวะ
ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นยังไงบ้างพวกแก
ก็สบายดีนะ ฉันเพิ่งขอเงินพ่อแม่มาเปิดร้านนี้ให้พวกแกมางานนี่แหละ
ส่วนฉันน่ะก่อนมางานนี้ก็เพิ่งซื้อรถสปอร์ตไว้นั่นไงจอดอยู่หน้าร้านน่ะ
เราแกอะตูน
ไม่ต้องไปถามมันหรอกมั้ง ก็คงอยู่กับแม่ใบ้มันเหมือนเดิมนั่นแหละ
แกก็ให้เขาพูดก่อนสิ
ฉันก็ขายหมูปิ้งกับแม่เหมือนเดิมนั่นแหละแก
หมูปิ้งนี่แกไม่คิดจะพัฒนาตัวเองหน่อยเหรออย่าบอกนะว่ายังขายในสลัมเหมือนเดิมอะ
ใช่ ก็ยังขายอยู่ที่เดิมอ่ะ
นี่มันผ่านมาแปดปีแล้วนะตูน ยังอยู่ในสลัมอีกเหรอ
ฉันถึงว่า ทำไมได้กลิ่นเหม็นสาบคนจน
แต่ก็เอาเหอะ พวกเราอ่ะ อดทนนั่งกับแกได้นะ
มีใครจะรับน้ำเพิ่มไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ กินข้าวกันเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แกกินสปาเกตตี้เป็นด้วยเหรอ
ก็ไม่เห็นยากนี่ แค่กลืนเข้าคอแล้วก็เคี้ยวๆเอง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แกหัดมีปากเสียงกับผู้ฉันเหรอ
ก็ฉันพูดจริงๆนี่
สงสัยจะลืมตัวมั้ง ว่าตัวเองอยู่ชนชั้นไหนอ่ะ เอาเข้าปากแล้วก็กลืนเหรอฮะ
เฮ้ย นี่ทำอะไรอ่ะ
พวกฉันก็แค่สั่งสอนคนที่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไง
เออเออ
อุ๊ยดูสิว่าแม่ใครมา นู่นลูกป้าอยู่นู่น
แม่
เฮ้ยใบมาช่วยลูกสาวมันว่ะ
แม่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ หนูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่แต่ในบ้านน่ะ
เออเออเออ
ดูดิ ทำท่าของมันวะ
มันคงจะเอาหมูปิ้งมาให้ลูกสาวมันมั้งดูในถุงนั่นดิ
ขนาดแม่มันยังรู้เลยว่าลูกมันอาจจะกินสปาเกตตี้ไม่ได้ ถึงก็หอบหมูปิ้งมาให้ว่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเอามาให้พวกเราด้วยอ่ะอีไม่กินหรอกนะอาหารชั้นต่ำอ่ะ
นี่ พวกเธอหยุดพูดจาหยาบคายกับคุณป้าเขาได้แล้วนะ
แล้วมันเรื่องอะไรของเธอ นั่นแม่เธอหรือไง
ถึงเขาจะไม่ใช่แม่ฉันอะแต่พวกเธอสองคนก็ควรจะมีมารยาทกับคุณป้าเขาบ้างนะ
ก็แล้วทำไมเราสองคนต้องมีมารยาทให้คนพวกนี้ด้วยล่ะ <laughs> เรามันคนละชั้นกัน
ได้ อยากเป็นเหมือนเขาใช่ไหม
เฮ้ยทำไรวะ หยุดเลยนะ
เป็นไง ถ้ามีคนมาทำแบบนี้ใส่อะพวกแกก็ไม่ชอบ
แต่พวกเราสองคนน่ะ ไม่ได้ทำแบบนี้กับตูนนะ
บ้าปะเนี่ย พูดออกมาได้ยังไงว่าไม่ได้ทำ โทษนะ อันนี้คือโง่จริงหรือแกล้ง นี่ไม่รู้ตัวจริงๆหรอ ว่าสิ่งที่พวกเธอทำกันอยู่อ่ะ มันต่ำกว่าสิ่งที่ฉันทำไปเมื่อกี้อีกจำเอาไว้เลยนะ ไม่ว่าฐานะที่บ้านเขาจะเป็นยังไง พวกเธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเหยียบย่ำพวกเขา ไปเถอะค่ะ ไปเถอะตูน อ๋อ แล้วอีกอย่างนะ หมูปิ้งเนี่ย ก็อร่อยกว่าอาหารขยะร้านของนายอีก ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ